หนูน้อยสามคน วันหนึ่ง หนูน้อยสามคนอยากหาประสบการณ์ เลยอยากออกไปใช้ชีวิตกันสามคน หนูน้อยสามคนออกเดินทางไปหาที่โล่งแจ้ง เพื่อสร้างบ้านเป็นของตัวเอง หนูน้อยสามคนออกไปหาอุปกรณ์ หนูน้อยคนที่หนึ่งใช้ฟางสร้างบ้าน หนูน้อยคนที่สองใช้ไม้สร้างบ้าน หนูน้อยคนที่สามใช้อิฐสร้างบ้าน หนูน้อยทั้งสองคนพูดกับหนูน้อยคนที่สามว่า ทำไมต้องสร้างบ้านด้วยอิฐ เพราะใช้เวลาสร้างนาน เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหม พอพูดจบหนูน้อยทั้งสองคนก็เดินจากไป หนูน้อยคนที่สามก็ยังอดทนสร้างบ้านจนกระทั่งหนูน้อยคนที่สามสร้างบ้านเสร็จ อยู่มาวันหนึ่ง มีหมูป่าสองตัวมาพังบ้านหนูน้อยคนที่หนึ่งจนบ้านพัง หนูน้อยคนที่หนึ่งหนีเข้าบ้านหนูน้อยคนที่สอง หมูป่าจึงพังบ้านหนูน้อยคนที่สองจนบ้านพัง หนูน้อยทั้งสองคนจึงรีบไปขอหนูน้อยคนที่สามเข้าบ้าน หนูน้อยคนที่สามจึงรีบเปิดประตูให้ทั้งสองคนเข้ามาแล้วรีบล็อกประตู หนูน้อยคนที่สามจึงรีบหยิบอิฐที่เหลือแล้ววิ่งขึ้นบนดาดฟ้าแล้วปาอิฐใส่หมูป่าทั้งสองตัว หมูป่าทั้งสองตัวจึงรีบหนีเข้าป่าแล้วไม่มายุ่งกับหนูน้อยทั้งสามคนอีกเลย